เป็นเรื่องของกลุ่มมือปืนนะคะ ใช้อาวุธสงครามค่ะ ไปยิงถล่มหมีป่าบอน ซึ่งคนเนี้ยเป็นคนสนิทของแป้ง
อืม
นาโหนดนะคะ คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ตำรวจสภ.ป่าบอนนะคะ ที่จังหวัดพัทลุงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณถนนในหมู่บ้านห้วยปลิงหมู่สี่ตำบลหนองธงค่ะ ผู้เสียชีวิตคือนายประสานคงนุ่น ฉายาหมีป่าบอนอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะคะ ถูกยิงด้วยอาวุธสงครามหลายชนิดเลย ทั้ง เอ็ม สิบหก ทั้งอาก้านะคะ แล้วไปเจอปลอกกระสุน ขออภัยนะ คือดิฉันไม่เคยได้ยินปลอกกระสุนแบบนี้เลยอะ ปกติเราจะได้ยินแบบจุดสามแปดหรืออะไรนี้
อืม
อันนี้เป็นปลอกกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก เจ็ด ปลอก มีขนาด เจ็ดจุดหกสอง สี่ ปลอก ขนาด เจ็ดจุดหกสอง ที่ยิงออกมาแล้ว เป็นกระสุนด้านอีก สิบสี่ นัด ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
อืม เอาเป็นว่าก็เจอปลอกกระสุนปืนจำนวนมากแล้วกัน
เยอะเลยอะ
นะฮะ คือกราดยิงอ่ะ ยิงถล่มเลยนะครับ โดยใช้อาวุธปืนสงครามนะครับ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายประสานคนนี้เนี่ยมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับภรรยานำรถไถไปปรับพื้นที่เพื่อจะวางวัสดุก่อสร้างครับ จังหวะนั้นคนร้ายคาดว่ามีมากกว่า สาม คนขับรถเก๋งเข้ามาในจุดที่เขายืนอยู่ ก่อนที่คนร้ายเนี่ยในรถจะใช้อาวุธปืนสงคราม เปิดฉากยิงถล่มจนนายประสานเนี่ยล้มลง จากนั้นครับหนึ่งในคนร้ายยังลงจากรถมายิงซ้ำก่อนจะขึ้นรถหลบหนีไป สำหรับนายประสานเป็นคนสนิทนะครับของเสี่ยแป้ง นาโหนดนะครับหรือว่านักโทษชายชวลิตทองด้วงนะครับซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาหลายคดีทั้งคดีปล้น คดีพยายามฆ่าคดีอาวุธปืน แล้วก็ยังเป็นผู้ที่กว้างขวางในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ตั้งปมฆ่าครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว แล้วก็ขัดแย้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในพื้นที่ส่วนมือปืนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมาจากต่างถิ่นนะครับ เพราะว่ามีคนเข้าไปดูลาดเลาในพื้นที่ก่อนจะลงมือก่อเหตุเนี่ยล่วงหน้าถึง สอง วันนะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นคนสนิทของเสี่ยแป้งก็ทำให้อดคิดไม่ได้อดตั้งคำถามไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนี้เสี่ยแป้ง
โอ้โห อยู่ไหน
อยู่ไหนนะฮะอืม
เออ อยู่ไหนนะคะ
กับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ